สวัสดีเจ้า วันนี้แม่จะห่อนึ่งไก่เมืองนะเจ้า มาดูแม่เตรียมวัตถุดิบเนาะ อันนี้เก็บเป๋นผักใส่ห่อนึ่งเฮานะเจ้า ก็มีอะหยัง มีบวบ มีถั่ว มีผักชีฝรั่ง ใบชะอม แล้วก็ใบมะกรูดนะเจ้า แก๋งแคนี่ก็ ห่อนึ่งแคนี่ก็ใส่เหมือนแก๋งแคนะเจ้า มีผักอะหยังก็ใส่ลงไปเนาะ มีผักแคบก็ใส่ผักแคบนะเจ้า มีผักแคก็ใส่ผักแคเนาะ มีผักละก็ใส่ผักละนะเจ้า อันนี้ก็มาเด็ดมาหั่นมาซอยนะเจ้า กำเดียวเฮาเตรียมผักเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะไปเตรียมไก่นะเจ้า อันนี้ก็ อันก็มาช่วยแม่เด็ดผักเนาะเจ้า ไปดูแม่เตรียมไก่เลย อันนี้ก็เป๋นไก่เมืองนะเจ้า คั่วไส้เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะมากกมาหั่นเป๋นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะเจ้า ใผมักชิ้นใหญ่ก็ใส่ชิ้นใหญ่เนาะ ใผมักชิ้นน้อยก็หั่นชิ้นน้อยนะเจ้า อันนี้แม่ก็จะหั่นพอดีคำนะเจ้า หั่นเสร็จเรียบร้อย กำเดียวเฮาก็จะเอาไปคั่วนะ ไปรวนนะเจ้า อันนี้ก็วัตถุดิบของเฮาทั้งหมดนะเจ้า ไก่บ้านเนาะ ไปหน้าเตากั๋นเลยนะเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียมนะเจ้า กระเทียมลงไปเจียวก่อนเนาะ เจียวหอมๆ ดีแล้วก็เอาพริกแกงลงไปคั่ว อันนี้เป๋นพริกแกงเมืองนะเจ้า อันมีคลิปหื้ออยู่เนาะ วิธีทำพริกแกงเหนือนะเจ้า ใส่พริกแกงลงไป ใส่เยอะๆ ก็แซ่บเยอะนะเจ้า <laughs> ใส่นักเผ็ดนัก เออ คั่วพริกแกงจ๋นหอมได้ตี้ดีแล้วเนาะ ก็ใส่ไก่ลงไปนะเจ้า ไก่นี่ก็จะรวนเมินน้อยนึ่งนะเจ้า ปรุงรสด้วยผงนัวนะเจ้า ตามปริมาณของไก่เฮาเนาะ ตามด้วยผงชูรสนะเจ้า ใส่ลงไปเลย ใส่นักแซ่บนัก ใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยเกลือป่นนะเจ้า ปรุงรสเรียบร้อยแล้วเฮาก็ผัดรวนไปเรื่อยๆ นะเจ้า อันนี้ก็รวนเกือบได้ตี้เนาะ เกือบสุกนะเจ้า ใส่ผักนานาชนิดเฮาลงไปเลยนะเจ้า ผัดรวมกั๋นไปเลยนะ โรยด้วยข้าวคั่วนิดหน่อยนะเจ้า ผ่อนัวนะเจ้า หรือว่าผ่อหนัวเนาะ วันนี้เฮาจะห่อนึ่งไก่เข้าใส่ข้าวคั่วนะเจ้า อันนี้ก็ผัดเรื่อยๆ เนี่ย เกือบได้ตี้แล้วนะเจ้า พอได้ตี้ก็ยกออกจากเตาพักให้เย็นนะเจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะมาห่อนึ่งเนาะ เตรียมใบตองเลยนะเจ้า ตักห่อนึ่งใส่ใบตอง ขั้นตอนก๋านห่อก็ง่ายๆ นะเจ้า จีบหัวนะเจ้า แล้วก็จีบหางนะเจ้า แล้วก็วางด้านขวางนะเจ้า วางสลับกั๋นเนาะ พับคล้ายๆ กั๋นนะเจ้า วิธีห่อนึ่งง่ายๆ เนาะ วิธีจีบกระทงนะเจ้า เข็มกลัดมากัดนะเจ้า ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า วิธีห่อนึ่งเนาะ ใส่ซึ้งได้เลยนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาจะไปนึ่งนะเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำลงไปนะเจ้า ยกห่อนึ่งใส่เตาปิดฝานะเจ้า รอ 30 นาที เฮาก็จะมาดูกั๋นนะเจ้า ผ่านไปเรียบร้อย 30 นาที อันนี้ก็หน้าต๋าห่อนึ่งเฮานะเจ้า สุกเรียบร้อยแล้วเนาะ ยกออกจากเตานะเจ้า เดี๋ยวพักให้เย็นก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะไปดูข้างในกั๋นนะเจ้า ว่ามันเป๋นจาใดพ่องนะเจ้า อ้าว แม่มาแกะนะ ไม้กลัดออกนะเจ้า แกะดูหน้าต๋าห่อนึ่งไก่เป๋นเยี่ยงไรนะเจ้า โอ้ เหลืองน่ากิ๋นนะเจ้า คุ้ยกับข้าวเหนียวนะเนาะ เน่อกับข้าวเหนียวนี่ลำๆ นะเจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้เต้าอี้นะเจ้า ใผมักใผชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้ออันกับแม่ตวยนะเจ้า ห่อนึ่งไก่เมืองเจ้า